ดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับคนป่าเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับ เมื่อคืน ฝนตกครับ ทางบ้านของคนป่าฝนตก ฝนตกพอประมาณครับเมื่อคืนครับ โอ้โห แต่ภารกิจของเราก็ยังอยู่ครับ ตามล่าหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อุ้ย สวยๆ ครับ อุ้ย สุดยอดเลย เมื่อคืนฝนตกครับ ฝนตกแบบ ก็พอชุ่มฉ่ำอยู่ครับ ดูครับ ดูถนนครับ ทางบ้านเพื่อนๆ ฝนตกกันบ้างไหมครับช่วงนี้ โอ้ ร่วงตัวนึง เสียดายครับ เสียดายครับ ของหายาก อู้ นี่ครับวันนี้ นี่เพื่อนครับวันนี้ เหลือเชื่อครับ เหลือจะเชื่อวันนี้ ได้เยอะมาก ก็นี่ดักไว้นี่จะไปปล่อยนะครับ ปล่อยลงบ่อเรา วันนี้ถือว่ากุ้งเข้าดีอยู่ ไม่ได้มาดักหมายนี่นานละ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เอ้า หายาก หายากครับ หายาก ไปที่บ่อกันครับ ฝนแรกของปีนี้ครับ ก็พอชุ่มฉ่ำให้ต้นไม้ใบหญ้าอยู่ ครับ ดูถนนครับ สังเกตถนน เป็นฝนหลงฤดูนะครับ มันจะมาช่วงที่ดอกมะม่วงมันบานนะครับ แล้วก็มาจะทิ้งช่วงไปอีกสัก เดือนหนึ่งครับ จะมาอีกครั้ง ชุดนั้นจะเป็นชุดใหญ่เลยครับชุด แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยขึ้น ปริมาณน้ำฝนจะมหาศาลมากเลยครับถ้าเป็นช่วงนั้นครับ ช่วงก่อนจะเข้าฤดูฝนนะครับ วันนี้คนป่ามีเซอร์ไพรส์นิดนึงครับ เปิดบ่อใหม่ครับเปิดบ่อใหม่ อันที่จริงก็ไม่ใช่บ่อใหม่แล้วครับ ก็เป็นบ่อที่เราเคยเลี้ยงปลา เราก็สูบจับปลาไปหมดแล้ว ปลาก็ได้ทำการ เติมน้ำลงไปในบ่อครับ นี่ก็จะอัญเชิญกุ้งชุดนี้ครับเข้าไป นี่ครับชุดนี้ครับ นี่คืออนาคตของเราครับ ปลาเราไม่เอาเลยนะปลา เราจะปล่อยลงบ่อ นี่ครับเซอร์ไพรส์คือตรงนี้ครับนี่ ที่คนป่าเคยเลี้ยง ปลากดครับ คนป่าก็ได้สูบน้ำบ่อแล้วก็จับปลากด แล้วก็ปล่อยบ่อจนน้ำมันแห้ง อันนี้ก็ได้เวลา โครงการเลี้ยงกุ้งแล้วครับนี่ ล็อตแรกครับของบ่อนี้ครับ นี่เป็นกุ้งล็อตแรกของบ่อนี้ครับ เราก็จะปล่อยเขาไปตรงนี้ครับ นี่ครับ หวังว่าเขาจะสร้าง ลูกสร้างหลาน ขยายพันธุ์ต่อไป นี่ครับเดี๋ยวคนป่าจะพยายาม ดักกุ้งแล้วก็มาปล่อยลงบ่อนี้ เรื่อยๆครับ เพื่อให้มันมาขยายพันธุ์อยู่ในบ่อของเรา เราจะได้ไม่ต้องไปเดินหากินไกลครับ หากินแถว บ่อของเรานี่แหละ ตอนนี้มี2บ่อแล้วครับ2บ่อแล้ว บ่อข้างล่างบ่อหนึ่งแล้วก็บ่อนี้อีกบ่อหนึ่งเป็น2จับขยายไปเรื่อยๆครับ ไปครับไปครับไปแล้วครับนู่นนู่นโอ้ซื้อแม่พันธุ์ตุเป้งครับไปแล้วไปแล้ว หวังว่าได้น้ำใหม่แล้วก็ ออกลูกออกหลานออกมานะ นี่ครับนี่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  แม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์ ยังไม่คุ้นชินกับพื้นที่ครับ ลูกๆเขาตรงนี้ครับ นี่แม่พันธุ์ครับ ไปไปไปแล้วนี่ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว หมดแล้วครับหมดแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามคนป่าชาแนลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน กับการเลี้ยงกุ๊งฝอย ก็อาจจะมีพวก หอยพวก ปลาทรงปลาซิว มาร่วมด้วยก็ได้ครับถ้าดักได้ ในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้คนป่าต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ